มาร์ค นายเอาลูกเต๋าไปใช่ไหม
เออ เราไปเอง
มึงจะเอาลูกเต๋าไปทำไมวะ มึงไม่อยากเล่นเกมแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกกูก็อาจจะไม่เล่นเหมือนมึงนั่นแหละ แต่อ้อมมาขอร้องว่ะ
พี่มาร์คไปหาอ้อมมาเหรอทำไมพายไม่เห็นรู้เลยอะ
พี่ไม่ได้ไปหาอ้อม แต่อ้อมมาหาพี่ต่างหากอะ
อ้อมไปหานายเนี่ยนะ ไปทำไมอ่ะ
อ้อม เธอมีธุระกับเราเหรอ
นายจำได้ไหมอะ ว่านายติดหนี้เราอยู่จากเกมที่แล้วอะ
อ๋อ เราจำได้อยู่ละ ว่าแต่ เธออยากให้เราจ่ายหนี้ให้ด้วยอะไรเหรอ
เราอยากเล่นเกมอีกรอบอะ แล้วก็ อยากให้นายเล่นเกมนี้กับเราด้วยอะ
เล่นเกมเหรอ ขอโทษนะ แต่ เราคงช่วยเธอไม่ได้อะ
ทำไมอะ
ก็ลูกเต๋าลูกนั้นถูกครูยึดไปแล้วอะดิ แต่ต่อให้ไม่ถูกครูยึดอะนะ ยังไงก็ไม่มีใครอยากเล่นเกมนั้นอยู่ดี หลังจากเรื่องที่แก่นโดนอะ
แก่นโดนอะไรอะ
ก็แก่นโดนไฟไหม้โครงงานไง เรื่องนี้เขาก็รู้กันทั้งโรงเรียนแล้วนะ เป็นแบบที่สมุดพูดจริงๆด้วย เธอไม่ใช่เด็กโรงเรียนเรา แต่ช่างมันเถอะ เราก็ไม่สนใจหรอก แต่เราไว้ใจเธอนะ
นายไว้ใจเราจริงๆเหรอ
จริงดิ เพราะถ้าเธอคิดร้ายกับเราจริงอะ เกมที่แล้วเธอคงไม่ช่วยเราไว้หรอก จริงปะ แต่จะว่าไปอะ เราก็อยากกลับไปเล่นเกมนั้นอยู่เหมือนกันนะ ยังไม่รู้เลยอะว่ามันขอพรได้จริงหรือเปล่า
ได้สิ เกมนั้นให้พรได้จริงๆนะ
เธอรู้ได้ยังไงอะ
เพราะเราเคยเล่นเกมนี้มาก่อนไงล่ะ เราช่วยความปรารถนาของนายเป็นจริงได้นะ
หมายความว่ายังไงอะ
ก็เราช่วยนายเล่นเกมไม่ชนะ แค่นายไปเอาลูกเต๋ามาให้เรา แล้วเราก็แค่มาเล่นกันแค่สองคนไง
สองคนเหรอ
ยิ่งคนน้อย ก็ยิ่งมีโอกาสชนะเยอะนะ จริงไหม?